ถ้าธุรกิจไหนไม่ดีก็ขายทิ้งไปเถอะนะครับธุรกิจไหนดีก็ถือต่อได้ซื้อเพิ่มยังได้เลยนะครับก็ มันสำคัญที่ว่าเรามองธุรกิจนั้นออกหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าเราซื้อมาโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยอันนั้นก็ช่วยไม่ได้นะ
อืม
<chuckles> นะว่าเพราะว่ามัน
อืม
เราไม่รู้อะว่าเราซื้อมาทำไมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราดูแล้วเราเข้าใจมันนะครับเราดูว่าเฮ้ยสถานการณ์ช่วงเนี้ยมันเป็นแค่ตลาดหุ้นนะแต่ตัวธุรกิจของเรามันยังไปต่อได้มันก็ปิดจอไปเลย ไม่ต้องไปดูมันนะครับ ปีหน้าเราค่อยมาดูใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้1 มกราค่อยมาเปิดจออีกทีก็ได้ แต่จะทำได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะ แต่ว่าถ้าตามหลักการเนี่ยก็คือถ้าธุรกิจมันยังไปได้นะคนก็ไปสำรวจดูอะว่าไอ้ร้านที่เราเป็น ผู้ถือหุ้นเนี่ยคนยังใช้บริการอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคนเลิกเข้าหรือเปล่าคนไปเข้าร้านคู่แข่งหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ย ก็จริงๆถ้ามันเป็นหุ้นไทยเราก็ดูได้นะครับ หรือว่าผลประกอบการออกมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเออ เราไม่ต้องดูราคาหุ้นก็ได้นะเราดูผลประกอบการอย่างเดียว3เดือนดูที
ข้อที่หนึ่ง นะการลงทุนเนี่ยมันต้องมี หลักเกณฑ์บ้างมีระเบียบบ้าง เช่นว่าพอแดงเนี่ยต้องออก แค่กฎข้อเดียวเนี่ยนะฮะคำว่าติดหุ้นไม่มีเลยไม่เหลือเลย คุณจะติดได้ยังไงเนี่ยว่ามันแดงแล้วออกไปแล้วอะ พอแดงแล้วออก เห็นไหมเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยที่คุณติดหุ้นเนี่ยเป็นช่วงดีที่คุณไปนั่ง เลียแผล ให้หายบาดเจ็บนิดหน่อยแล้วตั้งสติให้ดี ว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเราจะทำเล่นให้มีระบบ เวลาเข้าเข้าเพราะอะไรมีเหตุผล เมื่อเข้าแล้วจะ stop loss ที่ไหนมีเหตุผล ถ้ามันแดงอยู่เนี่ยถึงมันขึ้นยังไงก็ตามจะไม่ซื้อ จนกว่าจะเขียว แล้วถ้ามันเขียวอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นแดงเนี่ยต้อง stop loss อย่างนี้เป็นต้นก็กฎธรรมดาเลยนะ นั้นข้อแนะนำก็คืออย่างนี้ครับ นะ แล้วเสร็จแล้วพอเอาตัวรอดสมมุติตัวนี้มันฟอร์มฐานเราเอาตัวรอดได้นะ มาว่าอีกที จะเล่นต่อไหม SET เนี่ย ไปเล่นทองคำ กับ TFEX ดีกว่าไหมง่ายกว่าไหม เพราะมันขึ้น TFEX มันขึ้นลงเหมือน SET นะแต่มันเล่นง่ายกว่าเพราะมันดูตัวเดียว SET มันต้องดูหลายตัวไปดูโอ้โห หุ้นต้องดู50ตัวเนี่ยเวลาที่ไหนไปดู ดู TFEX ตัวเดียวรู้สึกมันจะง่ายกว่า แล้วเอาเงินส่วนใหญ่ไปลงที่ทองคำ แล้วถ้าเป็นไปได้ไปลงที่บิตคอยน์สักนิดหนึ่งเพื่อเรียนรู้ว่ามันคืออะไร นะครับอันนั้นก็แนะนำนะฮะบิตคอยน์นี่ลงสัก500ก็ได้1,000ก็ได้ แล้วดูซิมันคืออะไร หาความรู้ใส่ตัวไว้ ส่วนการเก็บเงินเนี่ยเก็บเป็นเงินบาทเนี่ย มันอ่อนค่า ให้เก็บเป็นทองคำแทน เก็บไปเนี่ยบาท2บาทซื้อเก็บไปเรื่อย ไม่ต้องมีหรอกเงินสดเนี่ย พอจะใช้เงินสดก็เอาไปขายบาทหนึ่งก็ได้ละ50,000ก็อยู่ได้เดือนแล้วเห็นไหม พอรับเงินเดือนมามีเงินเดือนอะไรเข้าก็ซื้อเป็นทองคำเก็บไปให้หมด เนี่ยเป็นนิสัยของเราเปลี่ยนซะ อย่าถือ unit ของ wealth ของเราความมั่งคั่งความร่ำรวยของเราเนี่ยเป็นเงินบาทหรือเงินดอลลาร์ ให้ถือเป็นทองคำแทน นะครับ ส่วนการทำตามระบบเขียวแดงก็ดูตามเอา อย่าไปติดดอย ก็เอาใจช่วยนะครับลองดู